สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาดนัดผ้าไหมกรีนมอค่ะ ตลาดราชมงคลนะคะ ทุกคนเป็น ผ้าไหมก็เป็น EP ที่2นะคะ ก็จบเรื่องแรกก็คุณสุนิสาพรหมบุตรนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินต่อนะคะในตลาดผ้าไหม ชมผ้าไหมสวยๆกันต่อผ้าไหมสวยทุกร้านเลยนะคะ การออกแบบผ้าไหม การทำเครื่องประดับจากผ้าไหมทำตุ๊กตาทำโบนะคะทำกระเป๋านะคะ ตัดชุด ตัดกระเป๋าต่างๆ จากหลายๆร้านนะทุกคนมีให้เลือกมากมายนะคะ แต่ละร้านนะคะล้วนแต่เด่นๆทั้งนั้นเลยนะคะ สามารถที่จะเลือกชมกันได้นะคะ กระเป๋ามีราคาเป็นย่ามนะคะ ทุกคนสวยๆเล็กๆกระทัดรัดกระเป๋าแบบสะพายนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ คุณติดต่อทางร้านได้เลยนะคะ ถ้ามาอยากให้มาเดินชมนะคะ เดินชมแล้วก็เลือกผ้าไหมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมจากท่าสว่างนะคะ มีเสื้อ XL ไซส์ใหญ่ๆ ตัดชุดผ้าไหมตัดผ้าไทยนะคะ ให้ได้เลือกมากมายนะคะ ทุกคนแล้วแต่ ที่ชอบโบเนี่ยเขามีโบลายผ้าไหมด้วยนะคะ สีน้ำเงินเนี่ย120 บาท ว้าวโบชาติไทยนะทุกคน เนี่ยต้องหาสักอันแล้ว <laughs> หาสักอันแล้วมั้งโบชาติไทยนะทุกคนโบรักชาติเขาบอกนะคะ มีหมดนะทุกคนเนาะก็ เนี่ยคือบรรยากาศตลาดผ้าไหมนะคะ ตลาดผ้าไหมราชมงคลตลาดกรีนมอนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ท่านสามารถที่จะมาเดินเลือกซื้อได้ หากท่านไม่สะดวกในวันเสาร์ ท่านก็มาวันอาทิตย์นะคะ ผ้าพันคอแค่420 บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบสบายๆแบบผ้าขาวม้ามี เนี่ยเขาก็จะทำให้ดูเก๋ไก๋เป็นแบบบ้านๆนะคะ ทุกคน นะคะ เป็นผ้าหลากหลายลวดลาย ผ้าลายลูกแก้วนะคะ <coughs> ลายดอกพิกุลหลากหลายลวดลายให้เลือกว่าท่านจะเลือกไปตัดเสื้อหรือว่าไปทำเป็นผ้านุ่งนะคะ ได้หมดนะคะ ทุกคน ความสวยงามของผ้าไหมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ นะคะ เป็น ผ้าไหมที่งามสวยงามและก็โดดเด่นนะคะ นี่ค่ะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ บะมีบักแซวอ่ะ นี่นะคะ นะคะทุกคน นี่คือผ้าไหมงามนะคะ วันตลาดผ้าไหม สุรินทร์นะคะ หรือตลาดกรีนมอลนะคะทุกคน ค่ะบรรยากาศตลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวยๆนะคะทุกคน นี่นะคะ สีเคมีสีธรรมชาตินะคะ ทุกคน ให้ได้เลือกมากมายเลยนะคะ เนี่ย
เป็นยังไงแข็งแรงอยู่ติ ไม่เหมือนเดิมหรอก
นะคะ
ไม่โมกเวกเหมือนเดิมเนาะ
วันนี้แม่ใส่ผ้าไทยผ้าไหมเลยนะคะนี่แม่ค้าผ้าไหมก็จะโชว์ผ้าไทยผ้าไหมนะคะผ้าไหม อำเภอลำดวนบ่แม่
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะคะผ้าไหมอำเภอเมืองนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน
อำเภอเมืองแต่อยู่นอกเมือง
อำเภอเมืองแต่อยู่นอกเมืองนะคะ ให้เลือกมากมายเลยนะคะ เอาพาชมผ้าไหมกัน โอเค อันนี้ผ้าไหมอำเภอลำดวนนะคะทุกคน จะมา หลากหลายลวดลายเลย นะคะ สวยจริงๆนะทุกคนสวยมาก โอเคนะทุกคน ได้อะไรทานเนาะ เดี๋ยวแย่งนะ
ทานข้าวด้วยกันค่ะคุณนะ
ถ้าภาษาเขมรก็สวยอย่างเนาะ
โคบาย
โคบายโคบา
โคบายนะจ๊ะ
ภาษาสวยก็สิว่าจะโดยจะโดยจ้า
จ้า
ภาษาลาวกินข้าวน้ำกันด้วยค่ะ
ภาษาไก่ละแวกไม่รู้เด้อ
ภาษาละแวก อย่าเอาถึงละแวกตลาดมันจะกินข้าวบ่แซ่บ นะคะทุกคนนี่คือบรรยากาศตลาดผ้าไหมนะคะน้องหนองผ้าไหมนะคะทุกคนเนาะ ไป
มาเรียงอยู่
อ่ะโอเคนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมลำไพไหมพันล้านนะคะทุกคนนี่อยู่ตรงจุดนี้นะคะ สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวยตลอดเลย
สวัสดีค่ะ
โอเค นะคะไลฟ์ผ้าไหมอยู่ใช่ไหม โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านพี่นยรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ นะ
นี้ล่ะคะ
นี่นะคะทุกคนตลาดนัดผ้าไหม วันนี้พี่นยรัตน์ไม่สะดวก นี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินนะคะทุกคน โอ้ ตลาดผ้าไหมก็จะวางเรียงรายกันนะคะทุกคนอยู่ทางจุดฝั่งนี้นะคะ นี่ โชกุนผ้าไหมสุรินทร์
เดินชมก่อน
น้องโชสวัสดีค่ะ
อุ้ยลงหาดตรงแม่เป้ขายของเหรอ
วันนี้มาแต่เช้ามันเมื่อยๆไหมล่ะสั่งเครื่องเว้นมันหอน
เดินดู
แล้วก็เวียนในนี่มันธรรมดาเลยนี่เวียนหนานี่ นะคะ แม่นวลสวัสดีค่ะ วังหวานพินิจนันนะคะ ผ้าไหมนะคะทุกคน
ได้นะคะชมได้เลย
นะคะ สั่งได้ทางเฟซนะคะวังหวานพินิจนันได้นะคะทุกคนอยากได้เครือผ้าไหมบ่สั่งนี่เด้อค่ะนี่ วังหวานพินิจนันนะคะเพจหวังหวานพินิจนันนะคะทุกคน นี่ เจ้าของคนงามๆนี่แหละนี่ คนงามๆ โอ้คนข้างๆก็งามบ่
เนี่ยเย็นเกิดเอาเนี่ยเย็น
สวัสดีค่ะแม่นวล แม่นวลคนสวยนะคะสวยนะ
ได้มาจากลูกสวยจากลูกไม่ใช่ลูก
เอาไม่ใช่ลูกได้สวยจากแม่บ่
แม่ได้สวยจาก
แม่ได้สวยจากลูกบ้าตกจากลูก นี่คือบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมนะคะตลาดกรีนมอลล์ตลาดราชมงคลนะคะเดินเข้ามาลึกๆจนถึงเนี่ยพี่นภาพัฒน์ผ้าไหมนะคะ อยู่ตรงจุดนี้ โอ
เป็นลายโฮนนะคะคุณพี่เป็นลายโฮนนะคะแล้วก็มีโปรมีชัยคุยนะคะนี่เป็นโปรประเตือน
เค
โปรประเตือนนะคะคุณพี่ โปรประเตือนคุณพี่ผืนนี้อันนี้โปรพิเศษให้เลยนี่นะคะ คุณพี่คุณพี่อริสราคะถ้ารับผืนนี้อันนี้ให้เลยคุณพี่ 2,800 บาทนะคะนี่สวยมาก 2800นะคะ คุณพี่จ๋ารับชอบแจ้งน้องได้เลยสวยมากเลยสีทองนี่สวยมาก
มีผืนเดียวนะคะ
มีแค่ผืนเดียวนะคะ คุณพี่นี่นะจ๊ะมีแค่ผืนเดียวเขาเรียกว่าโฮนนะคะคุณพี่เป็นลายโฮนนะคะ สวยมากเลยโฟมชายคุยนะคะ มีชายคุยค่ะ สวยมากนะคะ
ครบค่ะงานละเอียดแล้วก็งานเป็นงานคอแน่นนะคะ
โคนประเตือนนะคะทุกคนเป็นสีธรรมชาตินะคะอันนี้ก็จะเป็นร้าน
สามตะกอนะคะคุณพี่จ๋า
นภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะทุกคน
2800นะคุณพี่ท่านไหนรับแจ้งได้เลย
อยู่ตรงจุดนี้นะคะ
นี่จะเป็นด้านในนะคะ
เนี่ย
ผืนนี้จะเป็นด้านในนะสวยมาก ด้านในมันออกเป็นโทนแบบชมพูชมพู
สีธรรมชาตินะคะจากร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมนะคะท่านสามารถที่จะสั่งจองทางเพจนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์ได้เลยนะคะทุกคนนะคะนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ได้ทุกวันนะคะทางเพจกันได้เลยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาเดินชมผ้าไหมตลาดนัดผ้าไหมกรีนมอลล์ตลาดราชมงคลนะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
คุณพี่ท่านไหนที่เอาไปตัดเสื้อหรือตัด